สำบายดี สวัสดีครับผม มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ได้อันก้อยหอยมื้อนี้ ก้อยหอย
พี่น้องมาเด้อ มากินข้าวนำกัน
หอยเชอรี่กับหอยนา หอยนี่แหละพี่น้อง ปนกัน
กินอยู่ในมัน
แกงปลาพี่น้อง
ลมแฮง
แล้วก็ผักสลัดพี่น้อง มามามาพี่น้องมา
แกงปลาดุกปลาค่อ ปลาค่อ
ข้าวก็ยังลง
น่ะ ลม
เพิ่นอันหอยเพิ่นดูดหนองพี่น้องเอ้ย เบนมาไหม
กินข้าว คอยเบ็ดบ่นั่นน่ะ คือว่าคอยอันบอม เอาน้ำแม่กระเพน่ะลืม เนื้อบัว เอาเดือน 3 เนาะ
เดือน 3 เดือน 4 ฝนบ่มี ฝนบ่ตกก็หนาวแทน
มาหาหมดมาอ้วน
เอ๊ะ นอกเตะ ฮะ เจ้ามาหาบ่ได้
เจ้าไปหยัง
แอวรถ
บ้าเด้
เจ็บแฮงบ่
และน้องก็รู้ไง
มาซักยาอยู่บ่ บ่ได้ก็ย่ออย่างนี้ปะ มันย่อพิษแถวจังนะ
เนาะ นะ
นักย่อ
มันหนาเท่านั้น จะว่าให้กระเพ็นจะเหือเขา
เราก็สิย่อเทื่อละส่วนนั่นแหละ ยันเรายกผิดทาง
หนา 6 เซนบ่ แพงเหือ ก็แบบนั้น พอดีแซ่บ
มันอ่อน
มันใหม่แซ่บ
ไปซื้อหน่อยมันปรุงง่ายหรือเปล่า เบิ่งไปเอาไปซื้อหน่อยก็
เอาผักติ้วมาใหม่พี่น้อง
คิด
ลืมผักติ้ว
มีผักติ้ว
ผักติ้วนำข้างเฮือนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ปงกำลังงาม
ธรรมชาติ ผักธรรมชาติ
กินกับก้อยหอย
ต้มปลาอ๋อ ต้มปลาคอปลาคอน้อยพี่น้อง
ปลาคอปลาดุกหน่อย
ตัว
อุ้ยปลาติ๋วไม่กิน
บ่ใหญ่ปานใด
ไม่ผัก แคมน้องเขาป่งมาบางอย่างบอก อืม
มีต้นเดียวเนาะ
มันจะนี้เนาะ
มันอยากคมๆ ผักเดียว
บ่คักต้น ก่อนที่ยา
มันบ่สม
อืม
มันทั้งง่ายมันครับ
อืม
ยังหน่อยเนาะ อืม
อ่อน
อืม
เต็มคำ <laughs> ได้ชอบบ้าง
ไก่กับวนนี่เนาะ
อืม
ต้มชูพี่น้องกินไก่ หลายแล้ว
น่ากินน้อย
พี่น้องบ่มาเที่ยวไปกินต้มไก่แล้วเนาะ
เอ้า
มันคามาอีกแล้ว บ่ลมมัน
ลมแฮงมื้อนี้
เต็นใครอยู่บังนั่นอยู่ บัง
บัง
บังเงินก็จะ มันข้างนั้นทางเขาเทไว้อยู่จ้ะ บางปากอยู่ พับงานครับ
ปลาบ่ใหญ่ปานใด งัวเฮาหรืองัวอยู่นอกจิ้งจิ้ง
งัวเฮาบ่
ข้าวก็เหนียว
สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ พี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สวัสดีครับผม
สบายดี